ก็ยังรู้สึกมั่นใจ ตลอดมานะครับก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ สมาชิกพรรคแล้วก็คนที่ทำงานในพรรคทั้งหลายพนักงานที่คอยให้กำลังใจนะครับในการต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทีมกฎหมายของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะว่าก็ทำงานอย่างหนักมาตลอดช่วง6 เดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะพวกช่วงโค้งสุดท้ายตอนปีใหม่ก็ยังทำแถลงปิดคดีอยู่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยแต่ว่าทางสำหรับผมก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ความบริสุทธิ์ของผมครับ
เตรียมพร้อมสำหรับผลทางบวกและทางลบไว้ทั้งสองด้านหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับก็ยังเรามีเตรียม ตารางนะครับแล้วก็แผนดำเนินงานของพรรคก้าวไกลแล้วก็ผมตลอดทั้งปีแล้วนะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ออกมาในรูปแบบเดิมก็คือทำงานเพื่อประชาชนต่อไปไม่ว่าจะแบบไหนก็ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมมีแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ในทางบวกถือว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าศาลวินิจฉัยให้สามารถดำรงตำแหน่งต่อนี่คือจะเข้าสภาเลยไหมคะ
ก็คือตามแผนดำเนินการของพรรคก้าวไกลในกรณีที่กลับเข้าสภานะครับในส่วนว่าจะเข้าได้เมื่อไหร่อะไรยังไงนี่ก็คงต้องหารือกับทางประธานสภาอีกทีหนึ่งนะครับว่า เอกสารระหว่างสององค์กรก็คือศาลรัฐธรรมนูญกับ รัฐสภานั้นต้องใช้เวลาอะไรยังไงก็ให้ทางฝ่ายกฎหมายตามเรื่องอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ขอฟังคำวินิจฉัยก่อนครับ
วันนี้ในส่วนของความมั่นใจของคำนิยามคำว่าสื่ออะค่ะ เรายังมั่นใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ ในคำนิยามสื่อในความหมายของศาลที่จะให้ในวันนี้
ครับก็ยังมั่นใจตามบรรทัดฐานของคำตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเองหรือศาลฎีกา แผนกเลือกตั้งหรือศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ถ้า ใครได้ลงดูในรายละเอียดนะครับก็คงจะเห็นแล้วครับว่าการที่จะเป็นสื่อมวลชนนั้นต้อง มีใบประกอบกิจการหรือว่ามีข้อแม้อะไรยังไงบ้างซึ่งตรงนี้เราก็ได้นำข้อเสนอนี้ สู้ในชั้นศาลไปแล้วนะครับก็คงลงรายละเอียดมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับ
วันนี้จะยังเหลืออะไรที่รู้สึกว่าเป็นความกังวลใจอยู่เล็กน้อยบ้าง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่ว่าจะ ข้อเท็จจริงในอดีตแล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องในอนาคตก็อย่างที่บอกว่ายังไงก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเป็นนักการเมืองเหมือนเดิมมีแผนตลอดทั้งปีแล้วนะครับซึ่ง ก็คงจะใช้เวลาอีกไม่นานที่ผมได้รับมอบหมายจากทางหัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ว่าให้ทำ roadmap นะครับ strategic roadmap ของพรรคก้าวไกลในการทำงานปีที่จะถึงนี้ ก็ยังมีแผนรองรับเรียบร้อยแล้วก็ประชา ไม่ต้องกังวลนะครับ
นั่นแปลว่ามั่นใจมากถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่จะก้าวออกมาหลังจากฟังคำวินิจฉัยจะไปทำอะไรต่อนอกจากเข้าสภาแล้ว
ก็คงเตรียมการแถลงครับเตรียมการแถลงรถแมพการทำงานของพรรคก้าวไกล
จะไปพบมวลชนด้วย
แล้วก็มี แขกจากต่างประเทศมาวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่ภาคเหนือครับ
ค่ะ มีอะไรฝากถึงมวลชนที่เขารอกันอยู่ตรงด้านหน้าไหม
ก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่ให้พวกเราพรรคก้าวไกลโดยตลอดมายังไงก็จะ ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนครับ
Mr. Pita, what makes you confident that you get off the hook today?
Facts, legal basis, consistency of the legal system here in Thailand. If you look at the past, whether you determine it's a media company or not, it's not just the registration, but it's also the media, the revenue of the media, the license, as well as the bandwidth. And I think I've fought my case through articulation of facts and collection of facts, whether it's personal or professional.
Is this case comparable to what has happened to your predecessor, Mr. Thanathorn?
I think it's a contrast, not a comparison. It's a contrast of those who the court deemed as not in favor, yeah, and then it's a comparison with those that court deemed favorable. So we've used that line of argument in the court in the last month. It's only a detour. We're moving forward. We have planned ahead in terms of scenario analysis. So regardless of what the verdict is today, we'll continue working for you. We'll continue fighting for you.
มั่นใจว่าวันนี้มติจะออกมาเป็นเอกฉันท์ไหมคะ
อันที่ผมไม่สามารถก้าวล่วงได้ครับ
ถ้าบอกเป็นแนวทางนั้นเป็นทิศทางเดียวกันไหม
ไม่สามารถก้าวล่วงวินิจฉัยได้นะครับ ก็คงรอฟังครับรอฟังอีกอึดใจเดียวนะครับ
อยากให้คุณพิธาอธิบายอีกทีนึงครับว่ามันไม่เหมือนของคุณธนาธรยังไงครับ
อะไรนะครับ
มันไม่เหมือนคุณธนาธรยังไง
ผมคิดว่าน่าจะลงรายละเอียดไปนะณตอนนี้แต่ว่าถ้าสั้นๆตอนนั้นศาลท่านเห็นว่ายังมีใบประกอบกิจการสามารถมาผลิต นิตยสารได้ใช่ไหมครับแต่ในกรณีของ ITV เนี่ยถามกสทช.แล้วไม่มีไลเซนส์นะครับแล้วก็ไม่มีคลื่นความถี่ที่กลายเป็นของไทย PBS แล้วไม่สามารถกลับมาทำธุรกิจตั้งต้นได้อย่างไรก็ตามไม่ว่า ITV จะกลับมาหรือไม่กลับมามันเป็นเรื่องของอนาคตมันควรที่จะตัดกันกับวันที่ผมได้ปันทรัพย์ให้กับน้องชายไปแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็คงลงรายละเอียดได้เท่านี้ครับต้องขอความเห็นใจด้วยโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวผมสายกับศาลนะครับต้องขออภัยจริงๆขอคำถามสุดท้ายนะครับเชิญฮะ
กระบวนการในการกลับเป็นหัวหน้าพรรคตามที่คุณชัยธวัฒน์เคยบอกไว้ว่าคุณพิธาพร้อมกลับมาสู่ตำแหน่งเนี้ยมันจะช้าจะเร็วแค่ไหน
สั้นๆก็คือหนึ่งทั้งผมและคุณชัยวัฒน์ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครยึดติดกับตำแหน่งเราแค่ต้องการที่จะทำงานอันที่สองก็คือต้องฟังการประชุมของสถาบันพรรคการเมืองก็คือการประชุมวิสามัญเดือนเมษายนครับโอเคครับขอบคุณนะครับต้องขออนุญาตครับเดี๋ยว
<laughs>